ไม่ได้ โอ้ยใจเย็นๆพี่ป้า
มันจะฆ่าแกเลยแกแก่แล้วพระเจ้าค่ะ
อย่าทำแม่เลยนะลูก
ระยะนี้
วันตายก็มึง
อย่าทำแม่เลย
มึงอย่าอยู่นะ
เอามีดมา ไอ้มานี่
ไปช่วยมันทำไม
แม่กลัวแล้วลูกอย่า ช่วยด้วย
เอามีดมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าลูก ช่วยด้วย
โอ๊ย
ช่วยด้วย ใจเย็นๆเนี่ยป้าช่วยด้วย ไม่ได้อย่าลูกอย่า ช่วยด้วย
ตาย ไปดิ
ช่วยด้วย
มึงมาห้ามทำไม อย่ายุ่ง
ปัง
โอ้ย
ช่วยด้วย
หมดแล้ว
อย่า อย่าแม่เลยลูกแม่กลัวแล้วลูก
ไม่มีมีดกูก็ฆ่ามึงได้แก
อย่า อย่าลูก
กูจะบีบคอมึงเนี่ย
มันบาปนะลูก
ขอให้ตายคามือกูเลย
อย่า อย่าลูก
ไป ไป อย่าหนีไปเร็วเลย จะกัดกระดือ
อย่า แม่กลัวแล้วลูกอย่าลูกมันจะเป็นบาปนะลูก
มึงหลบได้เหรอ มึงหลบเก่งเหรอ
อย่าลูก
ไป อย่าหนีไปหนีไปเร็วที่สุด
โอ๊ย รำคาญเนี่ย เดินเสียงเติง
ฮะ
นี่ก็ไม่ไปสักทีแล้ว
ไปไม่ไหวเว้ย
ทำไมล่ะมันหนักตูดนึกไงล่ะ
ชุดมันแน่นมันลุกไม่ไหว
กินเหลือเกินแก
ไม่ได้
เอ
อย่าทำแม่เลยลูก
อ
มึงหลบได้ใช่ไหมฮะ
มันจะเป็นบาปนะลูก
มึงรอดวางขากู
ได้เขารอด นั่นแหละ
มึงไม่รอดแน่
พวกเราก็มานั่งดูลิเกปัญญาอ่อนเนาะ
อย่าลูก
มึง
ไป แล้วไปแล้วเนี่ยหนีไปแบบดูมาแล้วดูมาแล้วไปทางท้องไม่ตะกินท้องไป
มึงวิ่งมาทำไม
เปล่า
น้ำเจ้านี่จุกแล้วแหวกน้ำเนี่ยแหวกน้ำเนี่ยเดี๋ยวมีท้องไปแล้วแม่ติดกันนอนแล้วแหวกน้ำเนี่ยแหวกน้ำเนี่ย
จริงอ่ะ
เด็กคุณท้องไปแล้วขับเส้นชัย
เมื่อภาคเรือไงหน้ามืด
อย่ามายุ่งเลย
ไม่ได้ยุ่งเนี่ย
จะได้ฆ่ามันจบๆไป
ก็ฆ่ามันสิแล้วก็เลิกเลย
ช่วยด้วย
เหนื่อย
อย่าทำแม่ แม่กลัวแล้วลูกอย่าทำแม่นะ
อืม เออ เฮ้ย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 
คุณมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
แล้วทำไมเธอไม่ไปล่ะ
คุณมาทำอะไรเราเนี่ย
ก็เธอไม่ไปอ่ะ เธอไม่ไปเอง เธอดูนี่มียางด้วย
ยางอายเหรอยังมีอยู่อีกเหรอ
ไม่มีอะไรล่ะ
มึงทำอะไรเนี่ย
แล้วจะทำอะไรเขาล่ะ
มึงเอามีดออกมาเดี๋ยวนี้นึงจะฆ่ากูเหรอ
มีด ไม่ใช่มีด
และอะไร
ไอ้ดินสอพอง เล่นสงกรานต์ไง นิดๆหน่อยๆ
ขาวเหรอวะ
แบบสีก็มี แบบสีก็มี
สีเขียวอ่ะ โอ้ยสตีนทำเป็นอาย
อย่าทำแม่เลยลูก อย่าทำ
แกมึงตาย
ไปแล้วหนีไป นาตยาไป นาตยานาตผัวแอบคุยโทรศัพท์แล้ว
จับมัน
เอ้ย